มาจ้าสายมูห้ามพลาด วันนี้เดินทางมาถึงที่นี่พร้อมกับคำขวัญประจำวันนี้คือเชื่อศรัทธานำพาความปัง ที่นี่ครับ เทวาลัยพระพิฆเนศบางกะเจ้า ซึ่งที่นี่นะบอกเลยว่าสวยมากงดงามมากกับองค์พระพิฆเนศใครมาถึงที่นี่ไม่ต้องกังวลครับ เพราะเขามีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำการไหว้การสักการะต่างๆ ด้วยของไหว้ของบูชาในรูปแบบที่แตกต่างกันไป ใครจะมูความรัก ใครจะมูการงาน หรือใครจะมูโชคลาภมานี่เลยจ้า มีของให้นะจ๊ะ เขาจะให้เราเขียนชื่อนามสกุล ใส่ในบัตร แล้วเอากลับไปให้เจ้าหน้าที่ ราคาก็แตกต่างกันไป หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า สองห้าเก้า สามห้าเก้า ก็แล้วแต่ จากนั้นก็เอาของไหว้ของเราจ้ะ เดินตรงไปข้างหน้า เดินไปแล้วจะมาเจอ โอ้ my god องค์พระพิฆเนศสวยมาก เอ้ย หรือเราต้องใช้คำว่างามวะ เออ งามก็งามนะ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะมีพ่อพราหมณ์แนะนำแล้วก็คอยบอกให้ทุกคนเดินขึ้นมา เอาของไหว้ขึ้นมาจ้ะ ใจเย็นๆ พ่อพราหมณ์จะแนะนำทุกอย่าง แล้วพ่อพราหมณ์ก็บอกว่ามองตรงดวงตาหรือว่าพระเนตรของพระพิฆเนศแล้วบอกท่านว่าวันนี้เราจะทำอะไร จากนั้นก็จะบอกให้เราตั้งจิตอธิษฐานเข้ามาที่นี่ แล้วเดินรอดใต้บริเวณของฐานองค์พระพิฆเนศรอบแรกกลั้นหายใจนะจ๊ะ เคล็ดลับกลั้นหายใจพร้อมกับบอกถึงอุปสรรคที่เราเจอ รอบสองจะเป็นการเดินหายใจปกติแล้วขอพรอยากได้อะไร บอกท่านเลย อ่า อันนี้แหละเดินรอบแรกนะ กลั้นหายใจรอบสองหายใจปกติ รอบแรกให้นึกถึงเรื่องที่เป็นอุปสรรค รอบสองให้นึกถึงเรื่องที่เราอยากได้ แล้วจากนั้นก็กลับมาเพื่อเตรียมไหว้บริเวณของรอยตรงรอยพระบาทของพระองค์เลย แล้วก็อย่าลืมมาที่พี่หนูใจดีกระซิบบอกดังๆ ดังๆในใจ เอ๊ะ ยังไงวะ ดังๆในใจ เออ ดังๆในใจ ให้ท่านรับรู้ว่าเรามาขออะไร แล้วหลังจากนั้นลงมามาสั่นกระดิ่งตรงนี้ เพราะถือว่าเป็นการย้ำเตือนให้ท่านได้รับรู้สิ่งที่เราต้องการ ด้านข้างๆนะ ถัดจากบริเวณวิหาร ตรงนี้ก็จะมาเจอองค์พ่อศิวะ ใครที่เป็นสายมูดูสักการะองค์พ่อศิวะก็เข้ามาตรงนี้เลยจ้า ตรงนี้ก็โอ้โห งามจริงๆ เออ มาแถวนี้แล้วบรรยากาศดีนะ ขอบอก นอกจากนี้ใครที่เป็นสายของพระเวสสุวรรณหรือท้าวเวสสุวรรณก็มาขอพรตรงนี้ได้ เออ มูได้หลายอย่างมาก ปังมาก มูได้ครบทุกเรื่องโดยเฉพาะตรงนี้ ส่วนตัวชอบมาก พญาปุริศาสหน้าเทพ อันนี้ใครอยากได้ความรักหน้าที่การงาน มาตรงนี้ใช้วิธีการอธิษฐานแล้วกระซิบข้างหูขององค์หน้าเทพตรงนี้ แล้วบอกท่าน เพื่อให้รู้ว่าเราต้องการอะไร เดินเข้าไปข้างในอีกหน่อยก็จะมาเจอพระแม่ธรณีและพญานาค เช่นกันก็เป็นจุดมูขอความสำเร็จความร่ำรวย ขอได้เลย ถ้าใครมาถึงที่นี่บอกเลย มูได้ทุกรูปแบบ จะมูความรัก มูการงาน หรือมูโชคลาภ มูได้ มูซ้ำ มูแล้วมูอีก มูปัง มูร่ำรวย ปังเฮงรวย ทันที ขอบอกทันทีอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในบริเวณนี้ของ บริเวณ ของเทวาลัยพระพิฆเนศนะครับ ที่อยู่ตรงบางกะเจ้า ถ้าใครมาถึงมาเลยจ้ะ บางกะเจ้ามีดี